สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Guardian นะครับ วันนี้เราก็จะมาติดตามสภาพอากาศวันนี้วันที่ 10 พฤษภาคม 2025 กันนะครับ วันนี้นะครับ เราตัดผมมานะครับ เราอาบน้ำ หลังตัดผมมานะครับ วันนี้ทำให้เราต้องอัปเดตไวหน่อยนะครับปกติจะอัปเดตประมาณสัก 6:30 นหรือไม่ก็หลังทุ่ม หนึ่งประมาณนั้นนะครับ แต่เนื่องจากว่า เราอาบน้ำไว เนื่องจากวันนี้ตัดผมต้องอาบน้ำไวนิดนึงเราก็เลยไม่ต้องอาบแล้วนะครับมาอัปเดตสภาพอากาศหลังจากนี้ได้ แต่ตอนนี้ฝนมาแรง นะครับ เดี๋ยวขอตั้งโทรศัพท์ไว้สักครู่นะครับ ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะครับ
นะครับ คือไทย เราจะไม่อยู่นานหรอก มาเข้าห้องเถอะ แต่ตรงนั้นมืดมากทุกคน
แต่ตอนตรงนั้นอ่ะมืดมากๆนะครับ ตอนนี้ฝนอาจจะเงียบลงหน่อยนะครับ เดี๋ยวมันก็กลับมาตกใหม่ ถ้าตกนานก็คือ หลัง2 ทุ่มไป โทรศัพท์เครื่องนั้นจะไม่ได้อยู่หลังบ้าน เมื่อถึง2 ทุ่มปุ๊บเราจะขึ้นไปข้างบนทันที นะ ยังไงก็ต้องลุ้นดูว่ามันจะเป็นยังไงหรือเปล่า ไม่รู้ว่าฝนมันจะตกนานหรือเปล่านะ ถ้าเราไปดูใน Google มาไปตรวจจับเรดาร์ล่าสุดมา ไปเข้าใน Google มาตอนนี้ Google แสดงภาพเรดาร์ที่ค่อนข้างใหญ่ โตมโหฬาร หมายความว่าฝนไม่มีทางหยุดง่ายๆในวันนี้ นะครับ หมายความว่าฝนไม่มีทางที่หยุดวันนี้ได้ ตั้งแต่ สองทุ่มห้า ขึ้นไป จะเป็นการเริ่มเวลาที่เอาแบตหรือโทรศัพท์ไปวางไว้ข้างบน นะครับ ถ้าฝนแม้จะฝนหยุดตกหรือไม่หยุดตกก็ต้องเอาขึ้นไป นะครับ แต่ยังไงให้แนะนำให้เอาห่างในช่วงที่จะมีฝนตกตอนกลางคืน เพราะว่าเราไม่รู้ในเวลานอนอ่ะ ไม่รู้ว่าฝนมันจะถล่มใส่หรือเปล่า นะครับ ตอนนี้เสียงดังขึ้นนะครับ เราไม่ต้องอาบน้ำนะครับ แค่นั่งอยู่ในห้องนี้เสียงก็ดังแล้วนะครับ และคิดว่าโทรศัพท์ที่เอาวางไว้ตรงถังตรงนั้นอ่ะถังน้ำใหญ่ๆตรงข้างๆบ้านหน่อยอ่ะคิดว่าน่าจะดังกว่านี้นะครับ เราก็จะเตรียมตัวสำหรับฝนหนักให้เลยนะทุกคนนะครับ เจอพายุหนักที่สุด แม้อุณหภูมิจะอยู่ที่เพียงองศาเดียว จำนวน1วันเท่ากับ6เดือนครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เมื่อไหร่เน็ตจะดูได้ครับ ดีมากได้ยินเสียงเบรกรถเสียงดังสนั่นซอยขอบคุณครับสนไทยโจ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 เกิดแผ่นดินไหวขนาด 7.7 ริกเตอร์กรุงเทพรู้สึกเวียนหัวข้าวของสั่นครับ รายการอาหารกะเพราหมูบวกลูกชิ้นปลาไก่ทอดไข่ครับ เนื่องจากใกล้หน้า การเอาป้ายวางนอกบ้าน 29 จึงมีโอกาสเปียกฝนครับ สอนคนเหมือนกับสอนเด็กสัตว์ วันที่ใช้ป้ายเป็นวันสุดท้าย 12 พฤษภานะครับ คาถาเนื้อคู่ 1 13 เมษายนกลับบ้านหยุดถึง 16 เมษายน 17-18 เมษายนทำงานครับ เมื่อถึงวันที่ 15 พฤษภาคมเมื่อใช้ป้ายเสร็จให้เอาไปติดหลังบ้าน ติดด้วยพลาสเทปและต้องติดให้แน่นที่สุดพลาสเทป4ด้าน อันนี้คือ AI อ่านให้นะครับข้อมูลจาก AI ล่าสุดตอนนี้ คือตอนนี้ฝนตกหนักจริงๆด้วยทุกคน ใช่ตกหนักจริงๆตอนนี้อุณหภูมิก็ เสียง มาแล้วนะครับเสียงฟ้าร้องมาแล้ว ตึงๆแล้วนะทุกคนวันนี้วันที่ 10นะครับอุณหภูมิ เช็คดิ อุณหภูมิน่าจะที่ 6ตอนนี้นะครับ จะต้องมานั่งถ่าย ฝนตกนะครับ อย่าพยายามเอามือไปกดปุ่มออกนะครับถ้ากดออกปุ๊บโทรศัพท์ออกทันทีเลยเราต้องเริ่มใหม่ถ้าหาคลิปไม่ถึงครึ่งคลิป แต่ตอนนี้ เราจะต้องมานั่งเจอพายุฝนตั้งแต่ตอน 6 โมงเย็น ซึ่งเดี๋ยวต้องอีกประมาณชั่วโมงกว่าถึงดวงอาทิตย์จะตกมันตกกี่โมง 1:14 นะครับเราจะต้องบรรยายไปด้วยฝนตกไปด้วยนะครับ มาดูกี่โมงกัน วันนี้วันที่ตกประมาณ 1:15 อันนี้คือ 6:08 ก็คือ อีกประมาณ1 ชั่วโมง 7 นาทีดวงอาทิตย์จะตกดินอย่างสมบูรณ์ นี่ก็มืดมาหนักแล้วนะครับ จะจำลองว่าถ้าหาก ปิดไปข้างนอกดูนะมันคงจะไม่ใช่เรื่องที่น่าขำแน่ๆหรอกครับ คือตอนนี้มาแล้วจริงๆของจริงมาแล้วนะครับ คือของจริงมาแล้วทุกคนนะครับ โอ้โหปิดไฟที่มืดเหมือนกับ ลากับ กี่โมงเลยทุกคน นะครับ คือตอนนี้ มืดมากๆนะทุกคนนะครับ และฝนตกหนักด้วย คือตอนนี้ก็คงไม่ทำอะไรดีแล้วล่ะฝนตกนะครับ ไอ้ที่ว่าตกคงตกนานอ่ะ และหลังบ้านเสียงก็ดังด้วยเวลาฝนตกทีเนี่ย มืดเหมือนกับห้อง มืดเหมือนกับตอนทุ่ม 2 ทุ่มอ่ะแต่จริงอ่ะเพิ่งจะ6 โมง นะครับเพราะมันมาในพายุฤดูร้อนนะครับ แต่ทำไมเครื่องบินก็บินได้ไม่รู้นะ โอ้โหแล้วตกหนักจริงๆนะครับ เราคิดว่ารายงานไปประมาณสัก 10-20 นาทีน่าจะดีนะครับ คือถ้าเมื่อฝนตกหนักมันก็จะเอา พายุฝนคะนองมาด้วยนะครับถ้าหากมันตกหนักมากๆมันก็จะพึ่งพาพายุฝนคะนองมาด้วย แล้วก็จะเกิดฝนตกอย่างหนักรุนแรงแล้วก็ฟ้องผ่ามา ซึ่ง วิธีป้องกันตัวเองก็คือ ตอนนั้นให้อย่ายืนตากฝนอย่ายืนกลางแจ้งแม้กระทั่งหลังบ้านก็ยังมีโอกาสเสี่ยงที่จะถูกฟ้าผ่านะครับ แม้กระทั่งคนที่
แม้กระทั่งคนที่อยู่หลังบ้านนะคะบอกว่ามีโอกาสที่จะเป็นหาใส่นะครับ เพราะฉะนั้นต้องป้องกันตัวไว้ด้วยนะครับตอนนี้คือแบบ พูดแบบเราไม่ได้เลยนะต้องพูดดังๆแต่เข้าเสียงโทรศัพท์เรา ตอนนั้นหนักจริงนะทุกคนนะครับ นะคะทุกคนนะครับ คือแบบตอนนี้ คือกับพายุมันสิ้นโลกนะคะแต่ปีนี้ไม่ใช่มันสิ้นโลกหรอกนี่คือฝนปกติจริงๆที่จะเกิดขึ้นในแต่ละวันแต่ปีนี้ฝนมันมากกว่าปีที่แล้วไงนะครับ เขาบอกว่าฝนปีนี้จะตกดีกว่าปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นมีโอกาสที่ฝนจะตกตอนกลางคืนได้ด้วยนะครับปีที่ถ้าลองเทียบกับปีที่แล้วดีนะครับฝนแทบไม่ตกเลยของปีที่แล้วอ่ะ ปีที่แล้วตกน้อยนิดเดียวนะคะประมาณเล็กประมาณฝนตกน้อยๆมากๆแต่ปีนี้ ฝนตกมากทุกคน นะครับตกเยอะจริงๆนะปีนี้ ฝน ท็อปแหละ เขาบอกว่าอีกไม่นานจะเริ่มฤดูฝน นะครับ น่าจะมาช่วงประมาณกลางสัปดาห์หน้านะครับ15 พฤษภาเขาบอกประเทศไทยจะเริ่มต้นฤดูฝนไม่รู้ครับไม่รู้ว่าอุตุวิทยาเขาได้ประกาศจริงไหม คือตอนนี้พายุถล่มหนักจริงๆนะทุกคนนะครับ ถูกต้องนะ ไม่เห็นฝนแต่เสียงฝนมันตกลงมาใส่หลังคามันก็เสียงดังนะคะทุกคนนะครับ ถึงแม้ข้างนอกเสียงจะไม่ได้ดังแต่ข้างในเสียงก็ดังข้างนอกนะยิ่งดังกว่าอีกนะอยู่ข้างนอกอ่ะ กับพายุถล่มหนักที่สุดในรอบ5 ปีนะครับ แล้วเสียงดัง กระจกที่สั่นสะเทือนได้เลยนะครับ นะคะทุกคนนะคะ ดังที่กระจกสั่นสะเทือนแบบ เหมือนกับเสียงอะไรดังเลยนะครับ แม้เสียงจะประมาณสัก85เดซิเบลที่เราเคยวัดมาเนี่ยแต่ก็อยู่ห่างประมาณสัก2 เมตร แต่ถ้าเราไปวัดประมาณ บนหลอดไฟก็คงจะน่าจะประมาณ86หรือ87หรืออาจจะสัก90หรืออาจจะมากกว่า92กว่าเลยล่ะ นี่คือเราประมาณได้เองนะคือเราวัดจากความสูงของหัวเราหูเราที่ได้ยินเสียง นะคะทุกคนนะครับ นี่คือมันตกหนักต่อเนื่องนะครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะตกหนักยาวๆ10-20 นาที ถ้าน้ำไม่ท่วมก็โชคดีนะครับ แต่ปี 2022 เขาก็มาทำแล้วน้ำก็คงจะท่วมน้อยลงเลย นะคะทุกคน ตอนนี้ถล่มหนักเลยนะ ไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับขนาดเราพูดอะไรไม่ได้ยินเลย นะคะนะโอ้โห ถ้าถล่มหนักจริงก็อาจจะในรอบ เนี่ยอากาศหนาวค่อนข้างหนาวเลยนะ เราขอจบแค่นี้ก่อน